คลิปนี้เราไปดูชุมชนต้นแบบเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งประสบความสำเร็จในการเป็นชุมชนชีววิถีระดับประเทศ มีการเลี้ยงวัว เลี้ยงไก่ เลี้ยงปลา ทำให้ชาวบ้านมีอาชีพ และสามารถส่งออกไปยังประเทศเพื่อนบ้านได้อีกด้วย
สวัสดีครับ นะครับ ผมนายสมพงษ์สาปัสศรีกำนันตำบลฝางคำ นะครับ ก็โครงการชีววิถีเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน ที่ไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยนะครับ ได้มาสนับสนุนได้มาให้ความรู้นะครับ ให้ชุมชนตำบลฝางคำคือบ้านโนนจิกนะครับ ที่ดำเนินชีวิตแบบชีววิถีอยู่ในขณะนี้นะครับ ตั้งแต่ปี 53 นะครับ พวกเราได้ดำเนินการตามโครงการนะครับมาตลอดนะครับ จนได้รับผลสำเร็จนะครับ จากการประกวดประเมินนะครับ หมู่บ้านระดับชีววิถีนะครับ ได้ผ่านระดับ อำเภอ ระดับภาค ระดับจังหวัดนะครับ แล้วก็ได้ผ่านระดับประเทศ 2 ปีซ้อนนะครับ แล้วเดี๋ยวนี้นะครับ พวกเรา ไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยนะครับเขื่อนสิรินธรนะครับ เป็นผู้ให้ความรู้แล้วก็สนับสนุนงบประมาณนะครับ หลังสุดนะครับ ล่าสุดนี้นะครับ ท่านให้มาต่อยอดอีก 500,000 บาทนะครับ เป็นจำนวนเงิน 500,000 บาทนะครับ ที่มาสนับสนุนตามกลุ่มอาชีพทุกกลุ่มนะครับ ในชุมชนโนนจิกนะครับ มีกลุ่มอาชีพนะครับ แล้วก็พวกเราก็ได้ดำเนินการตามโครงการนะครับ แล้วก็ตามที่เขื่อนสิรินธรได้แนะนำนะครับ การต่อยอดให้ทำแบบยั่งยืนนะครับ พวกเราทำอยู่นะครับเดี๋ยวนี้นะครับ พืชผักสวนครัวรั้วกินได้นะครับ เป็นตัวชี้วัด ของโครงการนะครับ ตัวชี้วัดของโครงการมีอยู่ 4 ตัว นะครับ ก็ตัวหนึ่งนะครับ พืชผักสวนครัวรั้วกินได้นะครับ ตัวที่2นะครับปศุสัตว์ก็เลี้ยงควายเลี้ยงวัวนะครับ เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ตามภาษาพื้นบ้านนะครับ แล้วก็ตัวที่3นะครับ ก็ ประมงนะครับพวกเราเลี้ยงปลาในบ่อพลาสติกนะครับ บ่อพลาสติกนะครับ ทุกครัวเรือนนะครับ แล้วก็ตัวที่4รักษาสิ่งแวดล้อมนะครับ ความสะอาดในชุมชนเรานะครับ แล้วก็ตามโครงการทั้ง 4 ตัวชี้วัดนะครับ ก็ได้ดำเนินการมาตลอดนะครับ จนถึงวันนี้นะครับ ก็ยังดำเนินการอยู่นะครับ ตลอดเวลานะครับ ก็รู้สึกว่าการไฟฟ้าฝ่ายผลิตเขื่อนสิรินธรนะครับ ได้สนับสนุนโครงการนะครับ แล้วก็มาต่อยอดให้นะครับจำนวนเงิน 500,000 บาท ให้กลุ่มอาชีพทุกกลุ่มนะครับทำกิจกรรมต่อยอดนะครับ แล้วก็รู้สึกว่า ทุกวันนี้นะครับ ตั้งแต่เดิมนี่ลำบากมากนะครับ เพราะว่าหมู่บ้านชุมชนเป็นหมู่บ้านที่แห้งแล้งนะครับ หน้าแล้งก็แล้ง หน้าฝนก็แฉะเกินไปอย่างนี้นะครับ ไม่พอดีนะครับ ตอนนี้นะครับรู้สึกว่าดีขึ้นมากนะครับ ได้มีรายได้เพิ่มขึ้นตามกลุ่มอาชีพนะครับ พี่น้อง ชาวหมู่บ้านแต่ก่อนนะครับ หลังจากทำนาเสร็จนะครับ ก็ไปทำงานต่างจังหวัดรับจ้างทั่วไปนะครับ ตอนนี้อยู่บ้านนะครับทำงานกับกลุ่มอาชีพทุกกลุ่มนะครับ โดยเฉพาะกลุ่มเห็ดนะครับที่เด่นๆอยู่ในขณะนี้นะครับ ขายได้ ทุกเวลานะครับ ขายได้ทุกเวลานะครับ แล้วก็ ส่งลงไปขายที่สปป.ลาวด้วยนะครับ เดี๋ยวนี้นะครับไม่ต่ำกว่าวันละ 1,000 กิโลนะครับ แล้วก็พวกเราก็อยู่ได้นะครับ เป็นอาชีพเสริมนะครับ หลังจากทำไร่ไถนาแล้วนะครับ เราก็มาทำกลุ่มอาชีพนะครับ เป็นรายได้เสริมให้กับพี่น้องบ้านโนนจิกเรา
ชุมชนต้นแบบ ภาษาจีนคือ模范社区模范社区。